สวัสดีครับ SSNetworkRadios Shop นะครับ วันนี้ ก็ขอทดสอบเครื่อง ชุดนี้นะครับ ก็คือมี F40 นะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จเปิดให้ดูก่อนนะ แท่นชาร์จก็ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จแท้นะครับ เพราะเราสั่งตรงมาจากโรงงานของ UNIWA นะครับ เป็น แท่นชาร์จตัวนี้จะเสียบชาร์จได้ตัวนี้นะครับ เสียบแบตเตอรี่เสียบลงไปนะครับ หรือว่าเสียบทั้งเครื่อง F40 ทั้งเครื่องพร้อมแบตลงไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะโชว์นะครับ สีแดงนะครับ มันจะขึ้นสีเขียว เมื่อเสียบแบตเตอรี่ลงไปมันจะขึ้นสีแดง เมื่อเต็มแล้วมันจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นเขียวอยู่นะครับ ถ้ายังไม่ได้เสียบพอเสียบไปแล้วมันจะดับนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็ไปโชว์สถานะที่หน้าเครื่องแทนนะครับ ไปโชว์สถานะที่หน้าเครื่องแทนนะครับ แจ้งให้ทราบก่อนนะครับ เครื่องนี้เราได้มีการตรวจสอบคุณภาพแล้ว สติกเกอร์นี้เป็นการติดเพื่อยืนยันการตรวจสอบคุณภาพว่าทางร้านได้ตรวจสอบคุณภาพแล้วนะครับ ต่อมาผมขออนุญาตเข้าถึงเครื่อง F40 ตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ imei ลงท้ายด้วย672นะครับ672เปิดกล่องออกมานะครับ มีตัวเครื่องนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องจะมีสายตัวนี้จะเป็นแบบ long tip นะครับ คือสายเขาจะเป็นปลายยาวมากสังเกตนะครับ ปลายยาวใช้ในการเสียบเข้าแท่นชาร์จด้วยนะครับ มีหัวชาร์จนะครับ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ใช้หัวชาร์จทั่วไปก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งมันเสียมาไม่ต้องหาซื้ออะไรหรอกครับ สายชาร์จทั่วไปของโทรศัพท์มือถือใช้ได้หมดนะครับ คลิปเหน็บเอวนะครับ ตัวนี้ร้านเรามีอะไหล่นะครับ สั่งซื้อได้ถ้าเกิดมันหักนะครับ แต่มันค่อนข้างแข็งแรงนะครับโอกาสหักมีแต่น้อยนะครับ เสานะครับ แล้วก็ที่เปิดซิมนะครับที่เปิดไม่ใช่ที่เปิดซิมที่เปิดแบตนะครับ ใช้เหรียญบาทง่ายกว่านะครับ ก็มีคู่มือนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ผมขออนุญาต เอาลงไว้ที่อื่นก่อนนะครับเนื่องจากเดี๋ยวจะขออนุญาต เช็คตัวเครื่องนะครับ ให้ท่านชมก่อนนะครับ ตัวเครื่องนี้นะครับ ให้ดูนะครับ imei ลงท้ายด้วย627 672นะครับ ขอโทษครับ ระวังตัวนี้นะครับซิมนะครับ ซิมนะครับ ต้องใส่ปลอกซิมขนาดกลางนะครับ รอยบากอยู่ด้านบนนะครับดันเข้าไปนะครับดันเข้าไปนะครับปลอกซิมนะครับอันนี้ใส่ผิดมีปัญหาได้นะครับต้องระวังนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ SD card นะครับเลื่อนแล้วยก นะครับแล้วเลื่อนกลับนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับพวกนี้บอบบางนะครับแต่ตรงนี้ระวังมากนะครับต้องใส่ปลอกซิมยัดเข้าไปนะครับรอยบากอยู่ด้านนี้นะครับรอยบากนะครับ ให้ชมก่อนนะ ต่อมาผมขออนุญาตใส่แบตนะครับ ใส่แบตเข้าไปตรงนี้นะครับตอนหมุนตัวนี้นะครับหมุนเข้าไปด้วยความระมัดระวังนะครับหมุนทีละข้างนะครับทีละนิดทีละนิดนะครับข้างละ2รอบ3รอบก็ได้นะครับแต่อย่าหมุนทีละเยอะนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ก็หมุนเข้าไปจนมันตึงมือนะครับไม่ต้องถึงกับแน่นเดี๋ยวมันเป๊ะเดี๋ยวมันอาจจะแตกได้เพราะว่ามันเป็นน็อตเลยนะครับมันเป็น ระบบสกรูระบบน็อตเลยนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงเวลาตกกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคผมขออนุญาตเปิดเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ไม่ใช่จอนะครับอันนี้เป็นไฟนะครับไฟ แสงหลอดไฟผมอาจจะทำให้มันมีแสงแปลกๆออกมานะครับจอไม่ได้เสียหายนะครับ โอเคดูนะเดี๋ยวผมจะทดสอบการทำงานให้ดูสักครู่นะครับ ระหว่างนี้ก็ให้ดูว่าตรงนี้ใส่เสาลงไปนะครับหมุนลงไปนะครับตรงนี้มีที่เกี่ยวนะครับสายคล้องมือนะครับสายคล้องมือปกติเราไม่ได้แถมนะครับแต่ว่าของ พี่ผมจะขออนุญาตนะครับอาจจะ สมนาคุณให้เป็นพิเศษนะครับ พอดีไม่ใช่หรอกครับสายเส้นนี้ผมซื้อมาใช้แล้ว ยังมีอยู่อีก2เส้นนะครับในเส้นสุดท้ายแล้วครับก็แบ่งกันไปนะครับ ทดสอบการทัชสกรีนนะครับทัช ปกติดีนะครับผมลง zello ให้แล้วนะครับผมลง zello นะครับแอปคีย์บอร์ดแม่นๆทำงานง่ายขึ้นนะครับ นะ นี่นะครับ ทดสอบตัวนี้ดับจอตัวนี้เปิดจอนะครับ ตัวนี้เลื่อนซ้ายนะครับเลื่อนขวา เลื่อน แล้วก็มีขึ้นลงนะครับ ขึ้นลง ทำงานปกติดีนะครับ แล้วก็ ให้ดูตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราเข้าไป นะครับ นี่ ผมกดตรงกลางนะครับ เหมือน enter เข้าไปปุ๊บนะครับ back กลับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปุ่มทัชตรงนี้ทำงานปกติดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ถ้าปุ่มนี้นะครับ เหมือนการโทรศัพท์ครับ ผมจะกดไล่เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดาว 0 สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เรียกว่าทำงานสมบูรณ์แล้วนะครับ ทีนี้มาดูขึ้นลงนะครับ ลง ขึ้น volume นะครับ ขึ้นนะครับ ผมกดปุ่มนี้กล้องต้องทำงานนะครับ ดูนะครับ กล้องมาไว้สแกน QR code ช่อง Line เอ้ยช่อง zello นะครับ ใช้สแกน QR code นะครับ ทำงานปกติดีนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมกด PTT นะครับ สังเกตผมกด PTT สักครู่นี้นะครับ ดูนะครับ ผมกด PTT นี่นะครับ มันจะแสดงว่า PTT ใช้งานได้นะครับ ปุ่ม PTT นะครับ ดูนะครับปึ๊บมาแล้วขึ้น F2 ปกติ อันนี้คือเรียกว่า PTT ทำงานปกติแล้วนะครับ เครื่องนี้ทำงานสมบูรณ์แบบแล้วครับ พร้อมส่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูอีกนิดนึงนะครับ ผมจะให้ดูอะไร ปุ่ม back ทำงานปกตินะครับ ตรงนี้นะครับบลูทูธนะครับ โอเคผมปิดไว้นะ เมื่อกี้ผมส่งไฟล์บลูผมส่งข้อความนี่ อันนี้เห็นมองเห็น Wi-Fi หมดเลยนะครับ ใช้งานได้นะครับ เมื่อกี้ผมส่งไฟล์บลูทูธเข้าไปแล้วนะครับ ไฟล์ส่งเข้าไปมีพวกเสียงท้ายคีย์อะไรต่างๆนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะ ก็เราไปถึงติดใส่ Account ก็ใช้ได้เลยนะครับ มีเสียงท้ายคีย์พอดีผมได้ไฟล์มาก็เอามาเผื่อพี่น้อง ร่วม เพื่อนสมาชิกนะครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้พอดีได้ไฟล์มาก็แบ่งปันกันไปนะครับ พี่ๆในวงการก็ให้มานะครับ ก็ ส่งให้เพื่อนๆ พี่ๆใช้กันใช้ต่อกันไปนะครับ ก็ ครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ